นี้นะคะที่อยู่บริเวณนี้วันนี้นะคะพี่นกขอเป็นตัวแทนของ Pop Mart Thailand นะคะต้อนรับทุกคนอย่างเป็นทางการในวันนี้เสียงแหบเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรค่ะเราตั้งใจทำงานนี้มากงานนี้นะคะคือทางทีมงาน Pop Mart Thailand เนี่ยเราตั้งใจทำงานนี้เป็นอย่างมากเพื่อมอบให้เป็นของขวัญกับทุกคนนะคะให้ทุกคนเนี่ยนำพาทุกคนเข้าสู่ดินแดนแห่งจินตนาการเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขความสนุกไปด้วยกันนะคะซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดงานนี้เนี่ยเรามีความตั้งใจเป็นอย่างมากเลยในการที่จะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยค่ะเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรม pop culture ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้นะคะแล้วก็เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรที่น่ารักลำดับที่1ก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะให้การสนับสนุนให้โอกาส Pop Mart เป็นอย่างดีในการเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการเป็น destination ของ เขาเรียกว่าอะไรเป็นอย่างน้อยก็คือเป็น choice หนึ่งให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ นักท่องเที่ยวชาวไทยด้วยกันเนี่ยได้เดินทางอยู่ในประเทศเรานะคะลำดับต่อไปต้องขอขอบพระคุณสยามพารากอนและสยามเซ็นเตอร์เป็นอย่างสูงค่ะที่อนุญาตให้เราจัดงานดีๆในพื้นที่ที่ดีที่สุดอันนี้นะคะทั้งตั้งแต่คาสเคดอย่างที่น้องมะตูมพูดไล่ยาวไปจนถึงในสยามเซ็นเตอร์
ครับผม
Atrium 1แล้วก็ Atrium 2ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ในการทำ pop-up store ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
ค่ะเราดีใจมากขอบพระคุณมากนะคะแล้วก็มากไปกว่านั้นยังมีเรื่องราวดีๆเรื่องหนึ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะน้องมา
ยังไงครับพี่นก
ก็คือว่าเราเองค่ะเราขอเป็นส่วนหนึ่งคือเราเจอการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ในปีนี้นะคะเราขอเป็นส่วนหนึ่งเป็นตัวกลางในการทำกิจกรรมดีๆในการถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระพันปีหลวงนะคะโดยที่เราขออนุญาต
ครับ
เป็นตัวกลางในการเรี่ยรายละกันนะคะ
ครับผม
ชวนชาวป๊อปทั้งหลายสแกน QR code บริจาคเงินเข้าสภากาชาดไทยเพื่อสร้างนะคะศูนย์บริการโลหิตที่จังหวัดลพบุรีนะคะ
สาธุ
ให้ทุกคนร่วมมือกันนะคะซึ่ง Pop Mart เองเราเป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเองและเราก็จะมอบกล่องสุ่มจำนวน 60,000 กล่องสุ่มค่ะ
ว้าว
100 บาททุกคนจะได้1กล่องสุ่มค่ะ
ก็คือสแกน donation
ใช่ค่ะ
ทำอ่าง100 บาท ถ้าเกิดอยากจะมากกว่านั้นก็ได้แต่คือเราให้ 100 บาท100
ได้เลยค่ะ
บาท1 ยอดโอนใช่ไหมครับจะได้กล่องสุ่มไปเลยกลับบ้านทันที1 กล่อง
กล่อง ใช่ค่ะ กล่องเต็นท์อยู่บริเวณนู้นเลยค่ะซ้ายมือหลังต้นคริสต์มาสเลย
โอ้โหปรบมือได้ไหมฮะอันนี้เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าตอบแทนสังคมมากๆเลยนะครับพี่นก
ค่ะ ค่ะแล้วก็ท้ายที่สุดนี้นะคะหวังเป็นอ อย่างยิ่งว่า Pop Land Pop Up Store ของเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการจุดประกายความสุขเล็กๆ ให้กับคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรอยยิ้มให้กับทุกๆท่านทุกๆคนที่ยืนอยู่ในที่นี้ แล้วก็ขอให้ทุกคนส่งมอบรอยยิ้มดีๆ ให้กับเพื่อนๆด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่นกด้วยนะครับผมที่มาแบ่งปันเรื่องราวเบื้องหลังโปรเจกต์ดีๆ